สวัสดีครับ ช่องหอยสยามหำตรง Channel คือเก่าครับ นี่ครับ มีควายแม่ท้องมาเปิดแบ่งพี่น้องคือเก่าครับผม ยืนดีๆลูกยืนดีๆขาหลังนะ นี่ แม่นี่สูงร้อยสามสิบแปดนะครับร้อยสามสิบแปด ตอนนี้ท้อง ท้องห้าเดือนกับเทพสุรินทร์นะครับ เทพสุรินทร์เป็นลูกชายของไผ่ทองนะครับผม นี่ หนาไง นี่ครับนำเสนอเลย เบิ้งเนี่ย เบิ้งพี่น้องเอาน้ำใส่มาเขาได้พี่น้องเอ้ยหลังเพิ่นพุ่นนะ คัก <laughs> ท้องห้าเดือนครับกับเทพสุรินทร์ครับผสมจริงมีใบไห้นะครับผม เนี่ย เบิ้งเพิ่นพุ่น สันปลาคอคอปลาเข็งเด้อพี่น้อง กกหางไงหางลาม นมครบซีเต้าว่าขาดว่าเกินโอ้แสงลายครับ อัตลักษณ์ควายไทยมีนะครับ โอ้ขวัญคืองามแต่เพิ่นนี่ขวัญสองทางสองดอก ขวัญทัดมาลาสองดอกเลยครับผมนี่หนึ่งสอง ปากคาบแก้วครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ ขออ่องนิดหน่อย <laughs> ขออ่องนิดหน่อยก็ได้เดี๋ยว นี่ครับ กำไรขาครบซี่ขางเด้อพี่น้องเด้อขางหน้าล่างๆจักหน่อยถุงเท้าขาวเด้อ ดึงมาอีกด้วยอะดึงมาทางหน้า นี่ครับยางพี่น้องเบิ้งเนี่ยนี่ ร้อยสามสิบแปด สูงร้อยสามสิบแปดท้องหาเดือนกับเทพสุรินทร์ ผสมจริงมานะครับนี่ ราคาเปิดอยู่เจ็ดหมื่นเก้าพันเลยพี่น้อง เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ผู้ใดหาเลี้ยงเอาไปว่าต้องไปผสมยาก กะล้อ กินน่องเลยนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ลองโทรมาสอบถามด้วยพี่น้องเด้อเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ด นะครับผม ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ด หาสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดมากระแรงเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะโอเคครับ สวัสดีครับผม